จะมีลูกไก่ เออ
เอาตรงๆตรง
อ่าเล็งเลยเล็งเลย
เอาเลยเอาเลย ตู้นี้
โอ้ ที่เดิมอีกโอ้โห
เอ้ยยิงแม่นจังเลยอ่ะ
เอาให้เอาให้
โอ้โหที่เดิมเลย
ไอ้จะให้ยิงสี่ดอก
อ่าลุงให้ยิงสี่ดอก
เอาเลย อ่าอีโดนนี้อีโดนนี้ อีโดนตัวนี้
โดนไหม
เก่งเก่งเก่ง
โดน
โอ้โห เอาอีกดอกหนึ่งอ่ะลุงให้อีกดอกหนึ่ง
เอาละเอาละ
เอา
ยิงเลยลูก
อ่ายิงเองเลยก็ดิไม่ต้องเดมาทางป้าล่ะ
จำจำ
ดอก
เหมือนเก่านะเหมือนเดิมนะ
เอา
จำให้จำให้ดี
ใจเย็น
เอาละ
ใจเย็น
เอาละเป้า
เออ เก่งมาก
ๆสุดยอด
เอาตัวนี้เอา
เอาลุงให้อีกดอกหนึงเอาลุงให้อีกดอกหนึงเอา ลุงให้อีกดอกหนึงลุงแถมให้วะ
อ๋อลูกอ่ะ
ยิงปืนไม่ได้หรอกยิงปืนขวดน้ำปลาไม่เอายิงหน้าไม้ดีกว่า
เอาเลยเอาเลยเอายิงที่นี้
เอา ยิง ยิงเสร็จขอบคุณลุงด้วยแถมให้
ไอ้แล้วโอ้โห